เรียกได้ว่าสามสีพี่น้องนี่มีแต่คำว่าหม่วนไปหน้าจริงๆนะครับไร้ดราม่างดภาพลบและไม่ได้สร้างชื่อเสียให้กับองค์กรก็สมแล้วที่เป็นทีมรถตู้ทีมซุปเปอร์สตาร์หรือว่าทีมศูนย์หน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่นำโดยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับ
หรือไปหุ่นนวลกระเยี่ยมหุ่นบนตัวให้เจ้าน้องคุณทักฟังละมังให้ซอยใส่ฟังซอยเอาทั้งทางโอ้ยมาเศร้าทางน้องเรื่องทางน้องให้เจ้าลองคิดเบิ่งเรื่องทางน้องให้เจ้าลองคิดเบิ่งก็ยังใส่เป็นเลยวันหน้าน้องให้ดำเจ้าอยากลำหัวใจเป็นนักหักตั้งหัวใจจงทักเที่ยวน้องจงฟังทาง มาหาน้อง
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับต้องใช้คำว่าสามสีพี่น้องที่นนยกมาในประเด็นนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่แองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พี่หมอนอิงผู้ติดตามหรือว่าผู้จัดการน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนั่นแหละครับไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรอะไรเงี้ยก็จะเป็นภาพความน่ารักไปซะทั้งหมดโดยเฉพาะภาพเมื่อคืนที่ผ่านมาที่บ้านสามพร้าวจังหวัดอุดรธานีทุกคนก็เรียกได้ว่าตั้งแต่เดินทางมาถึงหน้างานแล้วก็มีการถ่ายคลิปหยอกล้อเล่นกันโดยเฉพาะช่วงแต่งหน้าเนาะมีการแบบแซวแอบแซวกันไปมานู่นนี่นั่นสำหรับพี่แองจี้พี่หมอนอิงระหว่างทำอะไรเนาะกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นมันก็จะได้เห็นในส่วนของหลังจากที่เรา โชว์แสดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ่ายรูปมาลงมาลัยให้กันได้รับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยสามสี่พี่น้องก็เดินทางกลับ ไปอยู่ที่พักทุกคนพ่อเอกก็ได้มีโอกาสถ่ายคลิปให้พวกเราได้เห็นกันในส่วนของการแบบเซิ้งฟ้อนหวานๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พี่หมอนอิงแล้วก็พี่แองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทำไมน้องถึงใช้คำว่าหมวนไปหน้าไร้ดราม่างดภาพลบหรือว่าไม่มีการสร้างชื่อเสียให้กับองค์กร ก็ตั้งแต่นอนติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเนาะ เอาจริงๆเนี่ยแก๊งรถตู้เนี่ยทีมงานรถตู้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานรถตู้ทีมซูเปอร์สตาร์ชาวดินหรือว่าทีมศูนย์หน้าเพชรบ้านแพงเนี่ยที่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นแกนนำใช้คำว่าแกนนำได้ไหมมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นผู้นำทีมงานเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คือไม่มีดราม่าเลยแม้แต่น้อยนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะมีแบบประเด็นที่มันอาจจะมีข้อเกี่ยวโยงทำให้พวกเขาเนี่ยได้ออกมาชี้แจงบ้างหรือว่าเป็นประเด็นแบบคอมเมนต์ลบๆที่มันอาจจะมาบั่นทอนจิตใจพวกเขาบ้างทำให้พวกเขาต้องออกมาปกป้องตนเองบ้างอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการก่อดราม่าการสร้างดราม่าด้วยตัวพวกเขาเองหรือว่าด้วยตัวทีมงานเขาเองเนี่ยไม่มีนะทุกคนเพราะว่าน้อยมากนั่นที่จะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้หรือว่าไม่ได้เห็นเลยก็ว่าได้เพราะว่านี่แหละครับมางานก็มางานก่อนเพื่อนมา check sound มาตรงเวลารู้จักความรับผิดชอบว่าจะต้องหน้าที่ของเราจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้โดยเฉพาะเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรแพง มางาน หนึ่งเลยพบจะกับ FC แฟนคลับพี่แองจี้ประกบซ้ายขวากับพี่หมอนอิงอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูแลน้องในส่วนของการ support ถ่ายรูปไปกับ FC แฟนคลับเนาะแล้วก็ในช่วง check sound อะไรอย่างเงี้ยพี่แองจี้ก็จะไปเตรียมตัวในส่วนของการที่จะแต่งหน้าให้กับอุ๋งอิงส่วนพี่หมอนอิงก็จะประกบน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงในการที่จะต้อนรับ FC แฟนคลับอยู่เรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็นี่แหละพอหลังจากที่แต่งหน้ากันเสร็จก็แต่งตัวกันออกมาก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันอุ๋งอิงเพชรแพงก็จะเตรียมขึ้นเวทีพี่แองจี้ก็จะคอยประกบอยู่ห่างๆแล้วก็พี่หมอนอิงอะไรประมาณนี้แล้วก็พอเสร็จแล้วก็จะเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้วนลูปอยู่ประมาณนี้ทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้แน่ชัดเลยก็คือความรับผิดชอบในหน้าที่การงานความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองแล้วก็ไม่ค่อยสร้างประเด็นดราม่าให้กับ FC แฟนคลับได้ทุกร้อนใจหรือว่าองค์กรได้ร้อนใจไม่เคยสร้างชื่อเสียให้กับองค์กรว่าเอ้ยทำไมทีมงานรถตู้ทำไมเป็น ลูกสาวเจ้าของวงต้องกลางต้องนู่นต้องนี่เหรอไม่เห็นไม่มีไม่เคยได้ยินข่าวอะไรแบบนี้ออกมาเลยนี่แหละมันถึงเป็นสิ่งที่นั่นอยากจะหยิบยกมาเล่าว่าทีมงานรถตู้สามสีพี่น้องเนี่ยมีแต่คำว่าม่วนไปหน้าจริงๆใช้คำว่าสนุกไปเรื่อยๆนั่นแหละครับทุกคนไม่มีการสร้างชื่อเสียให้กับองค์กรไม่มีการ สร้างประเด็นภาพลบให้กับ FC แฟนคลับได้มาหนักใจกันอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คำว่าความสุขความสนุกสนานให้กับ FC แฟนคลับได้ติดตามได้รับชมกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆมันถึงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้ไหมใช้คำว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยที่ติดตามอยู่ทุกวันเนี่ยพอเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้มันก็เลยเกิดความสุขความรักความเอ็นดูทั้งทีมนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นพี่หมอนอิงเนาะพี่แองจี้น้องอุ๋งอิงพ่อเอกแม่หน่อยอะไรเงี้ยที่ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็จะไปกันเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้ทุกคนเพื่อที่จะ ให้การ มอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับแบบนี้ อยู่เรื่อยๆและนี่ก็คือสิ่งที่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆไหมใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะสำหรับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีทีมงานรถตู้เนี่ยคอยเป็นศูนย์หน้า คอยเป็นตัวเรียกแฟนคลับคอยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับ FC แฟนคลับอยู่เพราะว่าถ้าเกิดว่าทีมนี้เขาไม่ดีจริงเขา ช่างชื่อเสียให้กับองค์กรเขามีแต่ดราม่าอะไรอย่างเงี้ย FC แฟนคลับเชื่อว่าน่าจะไม่ได้อยู่กันยาวๆจนถึงทุกวันนี้ทุกคนเพราะว่าบางทีแบบเจอดราม่าสัก 2-3 อาทิตย์ก็เบื่อแล้วหลายๆคนหลายๆ FC หลายๆคนจะบอกว่าโอ๊ยไม่ดูแล้วดราม่าแต่ก็ยังเห็นมาคอมเมนต์อยู่นะก็เอาจริงๆแล้วก็คือไปไหนไม่ได้หรอกเพราะว่ายังรักลูกสาวอยู่นั่นเชื่อแบบนั้นยังรักอุ๋งอิงยังรักและศรัทธาในตัวของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอยู่แค่นั้นเองมันก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย นี่แหละเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่นั่นอยากจะหยิบยกมาเล่านั่นก็คือในส่วนของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพี่แองจี้พี่หมอนอิงที่ยังคงสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ FC ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนั่นแหละครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆเนาะ แล้วก็วันนี้แสดงกันอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ก่อนที่จะ พักผ่อน1วันเนาะมันก็ไม่ได้เชิงพักผ่อนมั้งส่วนบอสโจยมนินทร์ก็เรียกได้ว่าก็เดินสายบู๊หน้างานธุรกิจเพื่อที่จะต่อยอดให้กับทั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็วงสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่แบบนี้เรื่อยๆใครว่าแกแบบยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแกก็ทำมาหากินอ่ะแกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่บริหารบุคลากรของวงทั้งสาวน้อย1สาวน้อย2 500กว่าคนถ้าเกิดว่าจะมาหเลาะแหละจะมาเอาแค่ฐานเสียง FC แฟนคลับบางกลุ่มที่คอมเมนต์ในภาพลบซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นหรืออาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆแต่จะมาปรับ ทีละ1ทีละ2ทีละ3อย่างเงี้ยองค์กรก็คงเดินหน้าต่อไปไม่ได้หรอกเอาจริงๆเราเข้าใจในบริบทของฝั่งผู้บริหารนะที่เขาแบบทำงานหนักแล้วก็เดินหน้าที่จะทำธุรกิจนั่นธุรกิจนี้ต่อเนื่องกันอย่างเรื่อยๆเอาจริงๆก็คือวินวินแหละ บอสโจได้ลูกน้องได้ถ้าเกิดว่ามีชื่อเสียงองค์กรมีชื่อเสียงก็จะเกิดการจ้างงานทุกคนแล้วก็มันจะเกิดกระแสเกิดอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีโซเชียลเป็นตัวนำอยู่แล้วทุกคนแล้ว FC ก็จะได้รู้จักกับศิลปินหลายๆคนก็เพราะโซเชียลนี่แหละแล้วศิลปินหลายๆคนก็ได้เชื่อมความสัมพันธ์กับ FC ก็เพราะโซเชียลนี่แหละอะไรประมาณเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเข้าใจในมุมมองของบอสโจยมนินทร์ที่พูดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่แกอาจจะเป็นคนอย่างนั้นอ่ะแกเป็นคนที่แบบพูดหวานไม่ค่อยเป็นอ่ะ <laughs> พูดขวานผ่าซากพูดแบบไม่เข้าหูอ่ะแต่ถ้ามุมลึกๆแล้วถ้าได้สัมผัสแกจริงๆเชื่อว่าแกเป็นคนที่แบบ รักและก็ take care FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนจริงๆนั่นเชื่อแบบนั้น นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะหยิบยกมาเล่าในคลิปนี้เนาะไม่มีอะไรมากเลยเอาสามสีพี่น้องมาแซวกันว่าเป็นคนดีเนาะเป็นคนน่ารักเนาะเป็นคนที่มอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเท่านั้นเองครับแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่มันมีความน่าสนใจมาเล่ากันในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ